ยินดีต้อนรับนะครับเช้านี้สำหรับ BMW X ห้า นะครับ แล้วก็ อี สองสองศูนย์ ด้านในนะครับ Vigo ด้วย ขอฉีดออกมา test นะครับไอหัวฉีดเปียโซนะครับของ BMW นะฮะ สังเกตข้างในจะมี ตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไร ข้างในก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ชิ้นส่วนของวาล์ว orifice นะครับ ตัวคุมแรงดัน ก็ด้านใน ข้างในไม่มีอะไรนะครับ เชื่อไหมฮะ แต่ว่ามันสามารถสั่งให้หัวฉีดจ่ายเชื้อเพลิงได้ เดี๋ยวดูหลังจาก ล้างเสร็จนะครับ แล้วออกไปทดสอบเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็แท่น test ทีเดียวสี่หัวพร้อม ๆ กันเลย น้ำมันไหลค่อนข้างดีนะครับ ได้สุทธิอยู่ประมาณสิบกว่าซีซีนะฮะ เดี๋ยวออกไปลองรถครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ BMW X ห้า นะครับ ก็เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะครับ ว่ารถเป็นอาการแบบไหนมาบ้างนะฮะ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับ มาจากแถวไหนครับ
มาจากแถวเอ่อพระรามสามครับ
ครับผม คันนี้เป็นอะไรมาฮะ
ทีแรกท่อมันเอ่อมีควันดำอะครับ แล้วก็ มีเสียงที่ท่อข้างหลังด้วย แล้วก็เร่งมันอืดๆนิดนึงครับ
ครับก็มีควันดำรู้สึกอืดๆนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นหัวฉีดชนิดเปียโซ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ แต่อย่างแรงเลยขอบอกว่าแรงมาก สองร้อย กว่าแรงม้า นุ่มมาก ก็ทำการเช็คล้างครับ ไม่มีอะไรหัวฉีดไม่เสียครับ ไม่ติดขัด ไม่เลยเลย แต่แค่ว่ามันมีคราบสกปรกนิดหน่อยครับ เป็นธรรมดาปกติเลยฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ทำการล้างนะครับ ไม่ได้ปรับตั้งอะไร test ล้าง แล้วก็ออกมาลองรถครับตอนนี้ ตอนนี้หลังจากล้างหัวฉีดเสร็จแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็ลื่นขึ้นครับขับคันเร่งเบาขึ้นเยอะเลยครับ
ควันนะควันที่ว่ายัง
ควันไม่มีแล้วครับตอนนี้
ไม่มีเลย
ครับ
นะครับ
เขม่าอะไรหายหมดครับ
ครับ ก็ควันดำที่มีนะฮะคันนี้ ก็เป็นควันดำจากค้างท่อแหละสะสมรถ ก็ตามอายุการใช้งานประมาณหนึ่งครับ เจอผมเหยียบเข้าไปกระแทกเข้าไป ควันหายหมดเลย <laughs> ก็ขอบพระคุณเฮียนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทั้งสองคนเลยนะครับที่แวะมาใช้บริการ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ ก็พี่ๆติดต่อสอบถามนะฮะที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือว่า add ไลน์เป็นเบอร์โทรนะครับมา ก็พี่เขาบอกว่าเกือบโดนหัวแบะ
เกือบโดนหัวแบะไปแล้ว
<laughs> ก็เช็คครับที่น่าจะไปเปลี่ยนทงเปลี่ยนท่องานเข้าเลยนะฮะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการ maintenance หัวฉีดนะครับ หรือว่าดูแลตามสภาพตามระยะทางนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ควรจะต้องมีการเช็คล้างบ้าง หรือว่าได้รับคำแนะนำบ้างนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ไม่ต้องสอบถามมาในคอมเมนต์นะครับ โทรมาเลยครับ โทรมาเลยหรือว่า add ไลน์พิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยนะฮะก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ